ตอนนี้ พิมพ์นะคะกำลังจะเดินเข้าไป ไหว้หลวงพ่อขาวนะคะตอนนี้กำลังเดินทางไปวัดค่อนข้างเงียบสงบดีเลยนะคะเนี่ย ถ้าเกิดไม่รู้ก็นึกว่าเป็นวัดตามชานเมืองหรือว่าเป็นวัดอยู่ต่างจังหวัดนะคะเนี่ย ธรรมชาติ พิมพ์เดินเข้ามาในวัดแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปไหว้หลวงพ่อขาวกันนะคะ เดินไปกันในวัดเลยค่ะนี่อุโบสถค่ะ บายค่ะ นี่คืออุโบสถหลังอุโบสถใหม่นะคะ อันนี้คืออุโบสถหลังเก่าเป็นเป็นวิหาร เดี๋ยวพิมพ์จะว่าพาไปไหว้หลวงพ่อนิมิตด้านในนะคะ ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่ใน อุโบสถหลังเก่านะคะ ก็คือด้านหลังของพิมพ์ชื่อหลวงพ่อนิมิตนะคะ พิมพ์ก็มาขามากราบไหว้ขอพร หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อนิมิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวิหารหลวงพ่อขาวกันนะคะ ขอพรค่ะ ก็วัดลาดกระบังเนี่ยเป็นวัดแถวชุมชนลาดกระบังนะคะ ซึ่งจะติดกับคลอง คลองคลองสามตรงลาดกระบัง ไม่รู้ชื่อจะถูกหรือเปล่านะคะพิมพ์เลือกเรียกถูกหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวตามไปไหว้หลวงพ่อขาวกับพิมพ์เลยนะคะไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะพาทุกท่านนะคะ ไปไหว้หลวงพ่อขาวกันนะคะ ในวิหารค่ะ เชิญเลยค่ะ ให้หรือว่าไง
จะให้
ประวัติท่าน
เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ ตั้งแต่สมัยรห้าอยู่นะ
ร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่อยู่องค์ท่านเก้านิ้วอยู่ด้านใน เก้านิ้วเป็นเป็นทองสีขาวปางนี่เลยลักษณะนี้เลย
อ๋อคือ
บรรจุด้านใน
องค์ท่านองค์จริงจะอยู่ด้านในหลวงพ่อขาวแล้วท่านก็ทำองค์ครอบใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่อยู่
อ๋อ
วิธีทำก็จะบอกว่าในนี้อยู่ เป็นเป็น
อ๋อ
อิฐมอญฟอกด้วยปูนขาวโบราณ
อืมปกติ
เพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้เนี่ยน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
ผสมกับปูนแล้วก็ ผสมกันแล้วก็ ทา
คือสมัยโบราณเขาใช้น้ำอ้อยกับปูนมามาผสมกันแล้วก็ทา
ใช่แล้วก็ข้าวเลย
ข้าวด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพิมอยู่ที่วิหารหลวงพ่อขาวนะคะ อายุท่านเนี่ยประมาณเกือบร้อยกว่าปีแล้ว ก็มีผู้คนน่ะหลั่งไหลมาไหว้ขอพรกับหลวงพ่อขาวนะคะ ในเรื่องของการงานค้าขายที่ดินได้นะคะ แล้วก็เมื่อสำเร็จเนี่ยจะนำไข่หวานไข่ไก่ต้มนะคะ แล้วก็ขนุนมาถวายหลวงพ่อขาวนะคะ ก็เวลาใกล้เย็นแล้วนะคะบรรยากาศตอนเย็นก็ดูสดชื่น ก็ อี พี นี้มาไหว้หลวงพ่อขาวอะค่ะ ก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งริมคลองนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง KwanPimFreedom นะคะ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามที่สำคัญนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย